เอานะครับผมสวัสดีทุกท่านเลยนะวันนี้ เราจะมา ทำ เรื่องเกี่ยวกับวันมาฆบูชานะครับผม แล้วทุกคนก็รู้ กันอยู่แล้วนะครับว่าวันมาฆบูชานั้นนะครับตรง กับ วันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสาม ถือเป็นวันสำคัญทางพุทธศาสนาวันหนึ่งนะครับ และได้เวียนมาบรรจบอีกครั้ง โดยวันมาฆบูชานะครับผม ตรงกับวันเสาร์ ที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ ของปีนี้นะฮะ วัน นะครับผม และวันมาฆบูชานะครับ มีที่มาอย่างไรผมก็จะเล่าให้ทุกท่านฟังณที่นี้เลยนะครับผม เราไปรับชมกันเลยรับฟังกันเลยครับผม ครับ ความหมายของวันมาฆบูชานะครับผม คำว่ามาฆะนั้นเป็นชื่อของเดือนสามนะครับ ย่อมาจาก คำว่า มาฆบูรณามีนะครับผม ถ้าอ่านไม่ถูกก็ขออภัยด้วยนะครับผม ก็หมายถึงการบูชาพระในวันเพ็ญกลางเดือนมาฆะ ตามปฏิทินของอินเดียหรือเดือนสามนั่นเองนะครับผม ทั้งนี้นะครับในวันมาฆบูชานะครับผมได้เกิดเหตุอัศจรรย์ขึ้นนะครับพร้อมๆกันถึงสี่ประการนะครับ อันประการที่หนึ่งนะครับได้แก่วันนั้นตรงกับวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำ เดือนสามซึ่งพระจันทร์ เสวยมาฆฤกษ์นะครับผม เหตุการณ์ที่สอง มีพระสงฆ์จำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป มาประชุมพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมายณ วัดเวฬุวันเมืองราชคฤห์ แคว้นมคธเพื่อสักการะพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับผม การที่สามนะครับ คือพระสงฆ์ที่มาประชุมทั้งหมด ล้วนแต่เป็นพระอรหันต์ผู้ได้ อภิญญาหกนะครับผมซึ่งอภิญญาหกนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรนะครับผม แต่รู้ว่ามันคืออภิญญาหกนะครับ ต่อไปครับเหตุการณ์สุดท้ายเหตุการณ์ที่สี่นะครับผมพระสงฆ์ทั้งหมดได้รับการอุปสมบทโดยตรงจากพระพุทธเจ้าหรือ เอหิภิกขุอุป สัมปทานะครับผม เพราะเกิดเหตุการณ์อัศจรรย์ทั้งสี่ประการข้างต้นทำให้ มีวันมาฆบูชานะครับผม เรียกอีกชื่อหนึ่ง ได้ว่า วันจาตุรงคสันนิบาตนะครับผมซึ่งคำว่าจาตุรงคสันนิบาตนั้น มีความหมายตามการแยกศัพท์คือ หนึ่ง จาตรุน แปลว่าสี่องค์ แปลว่าส่วน สันนิบาตแปลว่าประชุมนะครับผมดังนั้นจตุรงคสันนิบาตจึง หมายความว่าการประชุมด้วยองค์สี่ นั่นเอง และที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้ก็คือวันมาฆบูชาโดยที่ย่อๆมานะครับผม ประมาณ สองถึงสาม นาทีกว่านะฮะ ซึ่ง นี่ก็เป็นคลิปแรกนะครับที่ผมทำอย่างนี้นะครับผมซึ่ง ถ้ามันดีผมก็จะทำอีกนะครับผมถ้าใครว่าไม่ดีหรือดีอย่างไรก็คอมเมนต์มาด้านล่างเลยนะฮะ ผมก็จะทำมาเรื่อยๆครับซึ่งผมก็อยากจะทำมาหลายครั้งแล้วแต่ว่า มันไม่มีเวลาทำนะฮะซึ่งตอนนี้ก็มีแล้วนะครับ มานะครับก็ไม่มีอะไรเลยนะครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ผมด้วยนะครับและที่สำคัญ อย่าลืมแชร์ด้วยนะครับผมสำหรับนี้ก็ TanooTV Channel ก็ขอลาไป เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกัน